สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สิ่งสำคัญจะต้องมาบอกให้ลูกค้าทุกๆคน คือเนื่องจากว่าธุรกิจทอถุงมือผ้า ตัว Chenasupply เนี่ยเราทำภายใต้ระบบ supply chain เราทำมา10 กว่าปีแล้ว ช่วงแรก ก็ไม่ได้มีใครทำอ่ะพูดง่ายๆ มีแค่บริษัทขายเครื่อง บ้าง ปัจจุบันก็ไม่ได้มีแล้ว พอเราทำมาสักระยะหนึ่งจนมันเริ่มบูม ธุรกิจมันเริ่มแบบเติบโตกระจาย ก็เริ่มมีคนเข้ามา มีคู่ค้าโน่นนี่เข้ามา โดยเฉพาะเรื่องเครื่องจักร ถามว่าทำไมวันนี้ผมต้องมาทำคลิปอธิบาย เพราะมันเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเรามองภาพว่าลูกค้าอยากทำธุรกิจ ลูกค้ามีเงินก้อนหนึ่ง แน่นอนเราทุกคนชอบของถูก อยากได้ของถูก แต่เราต้องพิจารณาว่าของถูกนั้นๆน่ะ มันดีไหม ต่อให้นะวันนี้ เราเสียเงินแค่ 70,000 50,000 70,000 100,000 150,000 แล้วเราได้เครื่องจักรมา แต่ถ้าเครื่องจักรนั้นมันเดินไม่ได้ล่ะ และถ้าสมมติเกิดว่ามันไม่มีใครช่วยเราได้ล่ะเท่ากับว่าเราทิ้งเงินก้อนนั้นไปเลยนะ วันนี้ผมจะพามาดู หลายๆคนบอกว่า อ้าว ก็ Chenasupply ไม่ได้ขายเครื่องมือสอง ไม่ได้ขายเครื่องเก่า ผมมาขาย แต่ผมเลือกขายกับลูกค้าที่ทำเป็นแล้ว แต่ว่าจะไม่ได้ขายกับลูกค้าใหม่ ซึ่งผมอ่ะไม่ได้พร้อมที่จะมีปัญหากับลูกค้า เพราะว่าแน่นอนคนทุกคนอ่ะเวลาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย เขาต้องการ ผลตอบรับที่ดีอ่ะ เวลาเขาไม่ได้อย่างที่เขาต้องการอ่ะเขาก็ต้องมีปัญหาถูกไหมครับ ซึ่งผมไม่อยากมีปัญหาตรงนั้น แต่คนอื่นผมไม่รู้ แต่ที่ชินะเราไม่พร้อม นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องทั้งหมดที่เรามี ถ่ายมือผิดข้าง <laughs> นี่เป็นเครื่องทั้งหมดที่เรามีนะครับ
เครื่องแรกครับ
ไหนช่างพรเครื่องแรกเป็น
อันนี้เครื่องแรกครับนี่ซาก
ซาก
ซาก
ซากนะซาก
ครับ
ผมทำไมผมใช้
ไปไม่ได้เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ทำไมผมถึงใช้คำว่าซาก
ครับ
มันมีเรื่องเล่าก่อนหน้านี้ มันก็เป็นกองนะ
ใช่ครับ
มันจะวางรวมกันเป็นกองกอง ผมไม่อยากใช้คำว่าขยะ แต่จริงๆคือมันเดินไม่ได้เลยแหละนะครับ มันก็เป็นวิธีการที่เราเอามาจากต่างประเทศประมูลมาอะไรเงี้ย เราก็ต้องเอามาทั้งหมดทุกอย่างทุกสภาพ พวกนี้เราก็คัดออก แต่ก็จะมีช่างอ่ะ ซื้อเครื่องเหมาไป อย่างคราวที่แล้วอ่ะผมเหมาไป 120,000 เขาไปประกอบเป็นเครื่องมาได้15เครื่อง ซึ่งผมเน้นแล้วนะ ว่าอย่าขายคนอื่นให้เอาไปทอเอง เพราะเขาทอถุงมืออยู่ แต่ปรากฏว่าขาย พอขายปุ๊บปัญหามันก็มา เพราะว่าเขาซ่อมกันไม่ได้ นี่คือประเภทที่หนึ่ง ตีแล้วมูลค่าไม่เกินหมื่น
ครับ
หลักพัน นี่มี ซึ่ง ช่างเขาไปต่อยอดได้ แต่ผมไม่แนะนำนะ เครื่องที่สองมาตามมาครับ อันนี้เครื่องชิม่าญี่ปุ่น ไม่ใช่ไม่มีที่ชินะมีชิม่าอยู่10กว่าเครื่อง
ใช่ครับ
พูดตรงๆนะ มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน รถเบนซ์อ่ะ มันไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายแบบเป็นหลักเป็นการหรอกอะไรเงี้ย มันก็มี grey market มีอะไรเยอะแยะ คนก็อยากใช้รถเบนซ์ไปซื้อรถเบนซ์คันละแบบ800,000กะ800,000ล้านหนึ่ง เสร็จปุ๊บปัญหาคืออะไร ปัญหาคืออะไร ชีมาเหมือนกัน ญี่ปุ่น บางคนแบบ โอ้ยเครื่องญี่ปุ่นดิต้องนั่นต้องนี่ต้องญี่ปุ่น
ต้องมี
เรียบร้อยครับ ยิ่งโดยเฉพาะซื้อผ่านมือ ผมไม่พูดถึงใครนะ ซื้อผ่านมือแบบต่อๆกันมาอีกทีนึงอะ ข้างในมันเป็น จอมด้าเป็นเจียเสงเป็นอะไรหมดแล้วครับ
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เป็นอะไรแปลงหมดแล้วครับ ไม่มีหรอกครับชีม่า ชีม่ามีอย่างเดียวมีโครงเหล็ก
ของเหล็กใช่ครับ
ชีม่าญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นจะซื้อต้องระวัง
แล้วระบบ ใช่ระบบแผงไฟหน้าจอใช่ครับ
อันนี้เรียบร้อยเลย ต้องแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องแปลงเนี่ย ถ้าไม่ใช่มืออาชีพเขาก็เสียเวลาคุณจะซื้อทำธุรกิจทอถุงมืออ่ะ คุณต้องมานั่งแปลงอ่ะใช่ไหม ไม่ได้ทำมาหากินพอดีอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ครับ <laughs> มานั่ง
แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เครื่องนี้เดินได้อยู่นะ
ใช่ครับ
เดินได้อยู่
ครับ
อ่ะต่อมาช่างมอน
20 ปี30 ปีแล้วมั้งตัวนี้
30 กว่าปีแล้ว
ครับผมอันนี้เครื่องเจเสงครับ
เครื่องเจเสง
เจเสง
อันนี้เจเสงทำไมต้องเอาให้ดู
อ่ะ
เป็นพันธมิตรกับผมเอง มิสเตอร์ลีเจ้าของเจเสง เป็นลูกสาวเขาเป็นเพื่อนผม staff เขาแบบเป็น เขาเรียกอะไร เป็น MD ของเขาอะก็เป็นเพื่อนผมสนิทกัน อะไหล่เจเสงผมสั่งได้ทุกชิ้น แต่ถามว่าทำไมปัจจุบันเราไม่ขายเจเสง เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่าย คำมั่นคำซื่อสัตย์เป็นความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายจอมด้ามาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับ
เราก็ไม่สามารถไปขายยี่ห้ออื่นได้ ซึ่งปัจจุบันเราขายเจเสงได้ ก็ถูก แต่ผมก็ไม่ได้ขายนะครับ แต่ก็ปัจจุบันเครื่องก็มีมือสองถ้าใครอยากได้ก็อย่างตัวตะกี้เนี่ยอาชิม่าผมไม่พูดถึงแล้วกันพูดถึงตัวนี้ก่อน เจเสงก่อน ไล่ไปเลย10,000กว่าบาท20,000กว่าบาทมีหมดครับ นะครับเอามา
อันนี้
อันนี้มาทีเด็ดแล้ว
จำได้ครับ
ใช่ครับได้
จอมด้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยสองตัวเนี้ย มันกำลังระบาดอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมปัญญา
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขายกระจายเลย ขายกันมันเลย กล้องแพนให้เห็นก่อน ทั้งหมดนี้คือเส้นด้าย ผมไม่ได้พูดข้ามกันนะ ผมไม่ได้พูดแบบพูดสเปซสปานะ แต่ผมกำลังจะให้ดูว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไม Chenasupply ถึงเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าว่าลูกค้าจะต้องอยู่ในธุรกิจนี้แบบยั่งยืน เพราะว่า เราเน้นจำหน่ายเส้นด้ายนะครับ สต็อกเส้นด้ายสำคัญ เครื่องจักรในการผลิตก็สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าผลิตได้ เราได้ขายเส้นด้าย มัน win-win ทั้งคู่ แต่ถ้าถามผมนะวันนี้ให้ผมเอาเครื่องนี้มาขาย ตัวหนึ่ง20,000ผมกำไร 7,000 ผมเอาแล้ว กับกำไรผมเก็บกลับเข้ากระเป๋าแล้วขาย5ตัวผมได้ 35,000แล้ว ไม่ต้องรับผิดชอบเลยเลย ถูกไหมเจ๊งเดี๋ยวค่อยว่ากัน เจ๊งตามได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องจอมด้า เป็นเครื่องคอมรุ่นแรก
ใช่ครับรุ่นแรก
ใช่
เจนแรกใช่ไหม
เส้นแรกครับ
เดินได้อยู่ไหม
เดินได้อยู่ครับ
เดินได้อยู่ครับ
อ๋อเนี่ยเดินได้อยู่แต่ว่า
ครับ
ก็ราคาขายนะครับ ถ้าเราเข้ามาจากต่างประเทศประมูลมาเนี่ย10,000 กว่าบาท ต้นทุนผมบอกให้หมื่นสองหมื่นแต่ว่าเรามาปุ๊บก่อนที่เราจะขายอย่างชินะ จะไม่ได้ขายสองสามหมื่นเพราะว่าเราต้องเอามา overhaul
เอาหัวคอนใหม่ครับ
ต้องมาเปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นสิ้นเปลืองนะครับ
ใช่
มาดูต่อมาต่อปัญญาว่าไง
อันนี้
อันนี้จำได้
นี่จำได้
เวอร์ชันสุดท้ายครับ
เวอร์ชันสุดท้าย
คอม
ระบบคอม
เป็นคอมขาวฟ้า
ระบบคอมใช่
เขาเรียกตามๆกันมาขาวฟ้า จริงๆ เครื่องพวกนี้คือเครื่องที่เราเอาเข้ามาทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ปัจจุบันก็มีคนเอาเข้ามาขายมือสองนะครับ <coughs> ผมบอกต้นทุนก่อนแล้วกัน ไม่ได้นิสัยเสียบอกต้นทุนไปแกล้งคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับ แต่หมายความว่าต้นทุนที่แท้จริงอ่ะ มันสามารถซื้อได้20,000 กว่าบาทก็ซื้อได้แล้ว แต่ มันเอามามันทอแล้วมันทอไม่ได้ ติดนู่นติดนี่ ไปปุ๊บลูกค้าอยู่อีสานอยู่อุบลอยู่อุดรเนี่ยติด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  เรียกทีก็ไปทีเรียกทีไปทีมันก็ไม่ได้แล้ว ชินะก็เลยไม่ได้ทำระบบนั้น มาปุ๊บก็ต้องมา test ก่อน มาทอ
ใช่ครับ ใช่
กำไรผมว่าเกิดขึ้นจากการทอนั่นแหละเหมือนกัน ทอปุ๊บทอดูมีปัญหาอะไรก็เปลี่ยนแล้วก็overhaul จนแน่นหมดทั้งเครื่อง ซึ่งผมก็จะไม่ได้ขายราคานั้น มันก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ซึ่งเครื่องคอมทั้งหมดเลยอะ สาระสำคัญมันอยู่ที่อะไหล่ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอะไรสึกอะไรหลวมในเครื่องจะเดินไม่สมบูรณ์เลย
มันก็จะติดติดง่ายอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่
<coughs> ประมาณนั้น
ถ้าเครื่องอายุเยอะๆขึ้นแล้วต้อง overhaul ใหม่หมด
เคยไหมช่างพรเคยแบบเบิกห้องอะไรแล้วเคยมีไม่มีอะไรไหม
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มี
เอาเบิกมาได้ปุ๊บเลยทั้งชุดละชุด
อันนี้ผมไม่ได้เตรียมกันนะคนนี้ผมไม่ได้เตรียมกันนะก็คือ
ใช่ครับ
ช่างพรมีหน้าที่overhaul เครื่องให้เดินได้100%อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะเขียนใบเบิกอะไรมา ซึ่งผมไม่รู้หรอก
ครับ
เพราะมันก็จะมีระบบของเขาอยู่อะไรเงี้ย เราก็จะมีสต็อกอะไรอยู่ เบิกมันก็มีอะไรตลอด
ใช่ครับ แล้วก็
อ้าวแล้วถ้าชิ้นไหนอะถ้ามัน
ถ้าชิ้นสมมุติว่าชิ้นไหนที่ลูกค้า
อ่ะพี่ยกตัวอย่าง พี่ยกตัวอย่างเลยไอเคสล่าสุดเลยเขาไปย้ายเครื่องเอง
อ่ะ ลูกค้า อ่ะลูกค้า ใช่
และ
ไอ้ดูไอ้ชุด
ไอแขนตัวนี้มันหัก
หักอ่ะ
ทำไง
เพราะว่าเราไม่มี spare อยู่แล้วชุดนี้มันไม่สมควรจะต้องหัก
<laughs> เออ
ถ้าเราไปส่งเองมันจะไม่หักอยู่แล้ว
เออ
เรา ระวังให้
เออ
แต่ถ้าหักจริงๆของลูกค้าเราสามารถถอดของเรา ไปใส่ให้ก่อนแล้วเราจะค่อยสั่งเอา
นะ สังเกตนะ
อ่ะ
มันคือ
ถ้าเราไม่
key point สำคัญเลยนะ
ครับ เพราะว่าลูกค้าต้องเดินเครื่องได้ก่อน
ใช่ไหม
ที่เราจะเดิน
แล้วทำไมผมถึงห่วง
ครับ
ผมย้อนกลับมาทำไมถึงห่วง ลูกค้าติด back order ลูกค้าขายถุงมืออยู่ ลูกค้าไม่ควรหยุดเครื่อง ถ้าลูกค้าหยุดเครื่อง เส้นด้ายผมก็ไม่ได้ขาย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันเลยสัมพันธ์กัน นะครับ มันเลยสัมพันธ์กัน สุดท้ายแล้วไฮไลท์เครื่องตัวสุดท้าย ตัวนี้
High speed ครับ
high speed ซึ่ง ถามผม ผมมองว่ามันไม่แพง เพราะว่าผมทำถุงมืออยู่ ผมรู้อยู่แล้วเดี๋ยวผมกำไรเท่าไหร่ถุงมือ ตีเลยคืนทุนเท่าไหร่ ถ้าทำตลาดเองสั้นมากต่อหนึ่งเครื่อง เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคือเราใช้เวลาเต็มที่ เราใช้เวลา 100% เลยแทบจะ 100% เลยของเสียน้อยเข็มหักบ่อยปะ
ไม่หักครับไม่หักเลยแทบไม่หักเลย
แทบจะไม่มี
เข็มแทบจะไม่หักเลยนะ แล้วก็ปัญหาต่างๆอ่ะ มันถูกวิเคราะห์ผ่านระบบ
จาก
CPU ของเลนแนนหมดแล้วนะครับ เวลาซ่อมก็แค่อ่านโค้ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ของชินะเองเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการให้บริการหลังการขายมากสุดเราจะมีทีม on call service เวลามีปัญหาอะไรก็คุยกับทีมสอนนะครับเราจูนกันติดอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ
ลูกค้าสอนมากับมือทุกคนใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมฝากไว้เพราะผมห่วงทุกคนไม่ได้ผมมาโลภแบบทำเป็นแบบว่าเป็นคนดีไม่ใช่นะคือเงินทุกคนมันมีความหมายหมดเลยเพราะฉะนั้นจะจ่ายเงินกี่บาทมันควรจะต้องคุ้ม ไม่ใช่ว่าดูของถูกแต่คุณควรต้องดูของที่มันสมเหตุผล อันนี้ฝากไว้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมพามาดูต่อว่าเราจะมาดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับการทอถุงมือนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจ กดติดตามช่อง TikTok ชินะ ใน YouTube ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยในเพจกดไลค์ติดตามนะครับฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้รู้ทั่วๆกันจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันนะครับเวลาทำธุรกิจขอบคุณมากครับบ๊ายบายลูกค้าหน่อย
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ